ครับหมอต้นปิยพลนะครับนะหรือว่าที่รู้จักกันในนามหมอต้นพีเมดนะครับตอนนี้เราก็มี Pmed Clinic นะครับเนาะคลินิกนี้ก็เป็นคลินิกที่เปิดมาประมาณสิบกว่าปีละหลักๆเราก็ทำเรื่องของจมูกกับเติมไขมันนะครับเนาะแต่ด้วยความต้องการของผู้ใช้บริการที่ค่อนข้างมากห้องผ่าตัดก็ไม่เพียงพอแล้วก็ตอนนี้เราก็มีทีมหมอค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยมีการเปิดอีกคลินิกหนึ่งก็คือ สี่สองจี โฟร์ทูจี Clinic นะครับคลินิกนี้ก็เป็นคลินิกใหม่นะครับเนาะที่เรามีเรื่องของการบริการให้ครบวงจรนะครับดังนั้นก็มีตั้งแต่ทำจมูกเติมไขมันนะครับมีทำตานะครับปลูกผมนะครับดึงหน้านะครับหรือว่าหัตถการอย่างอื่นอย่างเช่นเสริมหน้าอกนะครับตัดหน้าท้องนะครับเนาะหรือว่าดูดไขมันนะครับแล้วก็ของเราก็จะมีบริการเรื่องของ skin ด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณด้วยยังไงก็ขอฝากคลินิกนี้ไว้ด้วยนะครับเนาะสำหรับการพิจารณานะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลินิกที่ค่อนข้างตั้งใจนะครับปรับในเรื่องของโครงสร้างและก็การบริการต่างๆให้ทันสมัยแล้วก็เหมาะสมกับ ในปัจจุบัน